สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกมการศึกษากัน กับเกมทักษะสมอง ไปกันเลย
อิสระ
เกมแรกเลยนะคะ สังเกตดูเส้นทางก่อน แล้วลากเส้นทางหาทางออกให้เด็กน้อยกลับบ้าน โดยต้องไม่เจอกับหมาป่า ยุยห้ามไปทางที่มีหมาป่านะ เฮ้ย จะไปทางไหนดีนะ คุณครูจะเปลี่ยนจากการลากเส้น เป็นการให้เด็กน้อยเดินไปเลยนะคะ ดูซิว่าเด็กน้อยจะไปทางไหนกัน ไปดูกันเลย
โอก็สำคัญจำกัน
ยูฮูถึงบ้านแล้วค่ะ เกมที่2 ให้เด็กๆใช้สีเทียนระบายสีในช่องทีละช่องนะคะ แล้วก็สลับสีได้ตามจินตนาการเลยค่ะ สีเดียวกันอย่าไว้ใกล้กันนะ ทำกันเลยค่ะเด็กๆ
ต่อมาก็สระเอ สระเอเธอคงจำได้ สระเอาและสระไอไม้ม้วนไม้มาลายจะเขียนต่างกัน สระเอาก็รือและรือ ก็ถือเป็นตัวสระ ลือและลือก็เช่นกันนะ
โอ้ เด็กๆเก่งมากค่ะ เหลืออีกแค่3ที่เติมกันเองเลยนะ ต่อไปเลยค่ะ รูปไหนมีคำศัพท์ตามที่กำหนด มีคำศัพท์ว่าอะไรนะ รูปด้านซ้ายหรือรูปด้านขวา ลองดูแล้วจำให้ได้นะคะ สีฟ้า
ในภาษาไทย
ร่ม
มีสัตว์12 ตัว
ม้า
ต้องจำให้
เก้าอี้ แล้วก็ดอกไม้ค่ะ ด้านไหนกันนะที่มีคำศัพท์ตามนี้ ถ้าเด็กๆรู้แล้ว เด็กๆทำลงในหนังสือเรียนเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ